สวัสดีครับ วันนี้เรามานั่งคุยกันสบายๆนะครับ เหมือนอยู่ในชมรมหนังสือเลย ชวนเจาะลึกแนวคิดเอ่อพลิกชีวิตเรื่องเงินเงินทองทองจากหนังสือดัง The Total Money Makeover ของ Dave Ramsey ครับ แหล่งข้อมูลเราวันนี้ก็มาจากแก่นสำคัญสำคัญในหนังสือเล่มนี้นี่แหละครับ ที่เขาว่าสร้างแรงบันดาลใจให้คนเป็นล้านๆเลยนะ ในการปลดหนี้ได้จริง
ใช่เลยค่ะ แล้วในเล่มนี่คือเต็มไปด้วยเรื่องจริงของคนที่แบบชีวิตเปลี่ยนไปจริง ๆ หลังจากทำตามแผนเนี่ยค่ะ ผู้เขียนเองเขาก็แนะนำนะคะว่าแบบควรอ่านเรื่องพวกนี้ก่อนเลยจะได้มีกำลังใจ
อืมจริงด้วยครับ
แล้วหัวใจหลักๆ เลยนะคะ คือตัวผู้เขียนเองเนี่ยเขาก็เคยล้มละลายมาก่อนเลยนะ เพราะว่าพยายามจะรวยด้วยการก่อหนี้นี่แหละค่ะ จนเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยมี พี เอช ดี ด้านความโง่เรื่องเงินเลยว่างั้นเถอะ
โหแรงเหมือนกันนะครับเนี่ย
ค่ะ ประสบการณ์ตรงนี้แหละค่ะที่ทำให้หลักการที่เขาสอนมันเอ่อไม่ใช่แค่ทฤษฎีลอยๆ แต่เป็นสิ่งที่เขาใช้จริงได้ผลจริงกับตัวเอง กับครอบครัว แล้วก็กับคนอีกเยอะมากๆ
เพราะฉะนั้นเป้าหมายเราวันนี้ก็คือ เหมือนมาช่วยกันสกัดเอาแก่นความคิดหลักๆ แล้วก็ขั้นตอนที่มันจับต้องได้นะครับ โดยเฉพาะสำหรับใครที่อาจจะกำลังสู้กับหนี้อยู่ หรือว่าแค่อยากสร้างฐานการเงินให้มันมั่นคงขึ้น เหมือนเป็นทางลัดทำความเข้าใจแผนการเงินที่เขาพิสูจน์กันมาแล้วว่ามัน work จริงๆอะนะ มาดูกันครับว่ามีอะไรที่เราหยิบไปใช้ได้บ้าง
ค่ะ
จุดแรกเลยที่หนังสือเขาเน้นมากๆนะครับ คือเรื่องที่ว่าการเงินเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์มันเป็นเรื่องของพฤติกรรม
ใช่ค่ะ
อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่เป็นความรู้ คือมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรขนาดนั้น แต่ปัญหาหลักจริง ๆ ก็คือ ตัวเราเองนี่แหละครับ คนในกระจกที่เราเห็นทุกเช้า
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ อุปสรรคด่านแรกเลยก็คือการไม่ยอมรับความจริง denial นี่แหละค่ะ หลายคนเลยนะ ชอบหลอกตัวเองว่า เออ ก็ยังพอไหวอยู่ไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอกน่าทั้งที่จริง ๆ แล้วอาจจะกำลังจมอยู่กับปัญหาการเงินแล้วก็ได้นะคะ ในหนังสือมีตัวอย่างของซาร่ากับจอห์นนะคะ ที่เขาคิดว่าตัวเองก็บริหารเงินโอเคมาตลอด จนกระทั่งวันหนึ่งซาร่าโดนเลิกจ้าง
อืม
ถึงได้แบบ ตื่นมาเจอความจริงทางการเงินของครอบครัว ซึ่งมันน่ากลัวกว่าที่คิดไว้เยอะเลย
การเปลี่ยนแปลงนี้มันยากจริง ๆ นะครับ มันเจ็บปวด แต่หนังสือก็บอกว่า คนส่วนใหญ่อะไม่ยอมเปลี่ยนหรอก จนกว่าความเจ็บปวดตรงจุดที่ยืนอยู่ณปัจจุบันเนี้ยมันจะมากกว่าความเจ็บปวดที่จะต้องเจอจากการเปลี่ยนแปลง
อืม ใช่ค่ะ
ต้องปลุกความมุ่งมั่นแบบที่เขาเรียกว่า gazelle intensity ขึ้นมาให้ได้
Gazelle intensity
ใช่ครับ คือความมุ่งมั่นแบบสุดชีวิต เหมือนกวางที่กำลังวิ่งหนีเสือชีต้าเพื่อเอาชีวิตรอดนะครับ ต้องขนาดนั้นเลย
โห ต้องฮึดขนาดนั้นเลยนะคะ แล้วก็ต้องกล้าที่จะบอกตัวเองดัง ๆ เลยว่า ฉันจะไม่ยอมกลับไปเป็นแบบนั้นอีกเด็ดขาด never again อะไรแบบนี้ เหมือนที่ผู้เขียนเขารู้สึกตอนล้มละลาย แล้วก็เหมือนที่คนในเรื่องเล่าหลาย ๆ คนเขาทำได้สำเร็จ มันคือจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติความคิดจริง ๆ ค่ะ
เอาละครับ พอเราตั้งหลักทางความคิดกันได้แล้วเนอะหนังสือก็พาเราไปทลายสิ่งที่เรียกว่ามายาคติเรื่องหนี้หรือ Debt Myths ที่มันฝังหัวเรามานาน มีหลายเรื่องเลยที่ฟังแล้วแบบ อ๋อ เลยทีเดียว ลองมาคุยกันเหมือนแลกเปลี่ยนความเห็นในชมรมหนังสือดูนะครับ
ได้เลยค่ะ เรื่องแรกที่เจอบ่อยมากเลย คือความคิดที่ว่าหนี้คือเครื่องมือสร้างความมั่งคั่ง
อ่า ใช่ใช่ได้ยินบ่อยครับ
เราอาจจะเคยได้ยินมาแบบนั้นนะคะ แต่หนังสือชี้ให้เห็นเลยว่า จริง ๆ แล้วหนี้เนี่ยมันคือความเสี่ยงมหาศาลเลยนะ คนที่เขามั่งคั่งจริงๆอะค่ะ เขาไม่ได้พึ่งพาหนี้มากมายอย่างที่เรานึกภาพกันนะ แล้วก็มีคำพูดหนึ่งที่คมมากที่หนังสืออ้างถึง คือผู้กู้ย่อมเป็นทาสของผู้ให้กู้
อืม ฟังแล้วเห็นภาพเลยครับ
มันสะท้อนความจริงข้อนี้ได้ชัดเจนมากๆค่ะ
อีกเรื่องที่แบบชินหูพวกเรามากๆเลยคือ การผ่อนรถเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต ใครๆก็ทำกันอะไรแบบนี้
ใช่เลยค่ะ
แต่ข้อมูลจากหนังสือกลับน่าสนใจมาก เขาบอกว่าเศรษฐีส่วนใหญ่ในอเมริกาที่เขาสำรวจเนี่ย ส่วนมากขับรถมือสองที่ไม่ต้องผ่อนนะ
อ้าวเหรอคะ
ครับ ลองคิดดูเล่น ๆ ว่า ค่างวดรถเดือนละเป็นหมื่นหมื่นกว่าบาทเนี่ย ถ้าเราเอาเงินจำนวนนั้นไปลงทุนสม่ำเสมอ แทนที่จะจ่ายเป็นค่ารถไปเรื่อยๆอ่ะมันอาจจะงอกเงยเป็นเงินก้อนใหญ่ในอนาคตได้เลยนะ หนังสือเขาคำนวณตัวเลขให้ดูเลยว่า ศักยภาพในการสร้างความมั่งคั่งของเราอ่ะ มันหายไปเยอะมากเลยกับการมีหนี้รถยนต์เนี่ย
โหจริงด้วยค่ะ คิดไม่ถึงเลย แล้วก็มีอีกเรื่องคือ การรวมหนี้ช่วยประหยัดดอกเบี้ยทำให้จ่ายน้อยลง อันเนี้ยฟังผลๆเหมือนจะดีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ฟังดูดีเลย ลดภาระต่อเดือน
แต่หนังสือบอกว่านี่มันการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ ไม่ได้แก้ที่ต้นตอ ซึ่งก็คือพฤติกรรมการใช้เงินของเราเอง มีสถิติด้วยนะคะว่ากว่า เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ของคนที่ไปรวมหนี้มาเนี่ย สุดท้ายหนี้ก็กลับมาเท่าเดิม หรืออาจจะมากกว่าเดิมด้วยซ้ำเพราะว่านิสัยการใช้เงินยังเหมือนเดิม
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ ที่สำคัญคือการที่เราจ่ายน้อยลงต่อเดือนเนี่ย มันมักจะเกิดจากการที่เขายืดหนี้ให้เรานานออกไปอีก ซึ่งกลายเป็นว่าโดยรวมแล้วเราต้องเสียดอกเบี้ยมากขึ้นด้วยซ้ำไป
อ๋อ เข้าใจแล้ว คือจ่ายน้อยลง แต่จ่ายนานขึ้น ดอกเบี้ยรวมก็บานปลายไปอีก
ถูกต้องค่ะ
จริงด้วยครับ ยังมีเรื่องบัตรเครดิตอีก ที่เราเชื่อกันว่าต้องมีบัตรเครดิต เพื่อสร้างเครดิต สร้างประวัติทางการเงินที่ดี
ใช่ค่ะ ได้ยินประจำเลยเรื่องนี้
แต่หนังสือแย้งว่าจริง ๆ แล้วเราไม่จำเป็นต้องพึ่งบัตรเครดิต เพื่อจะขอสินเชื่อใหญ่ ๆ อย่างสินเชื่อบ้านได้นะ มันมีวิธีอื่น แล้วไอ้คะแนนเครดิตที่พูดถึงกัน อย่างในอเมริกาคือ FICO Score เนี่ย มันก็แค่สะท้อนว่าเรามีประวัติการเป็นหนี้และระดับหนี้มากแค่ไหนแค่นั้นเอง
อ๋อ คือมันเป็นคะแนนฉันรักหนี้อะไรแบบนั้นเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ หนังสือเขาใช้คำนั้นเลย คนที่ไม่มีหนี้เลย ตามแนวทางนี้ อาจจะไม่มีคะแนนเครดิตด้วยซ้ำซึ่งก็ไม่ได้เป็นเรื่องเสียหายอะไรเลยนะ
การเข้าใจมายติพวกนี้นี่สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะมันช่วยให้เราเห็นภาพชัดขึ้นว่า เออทำไมเราถึงติดกับดักหนี้อยู่เรื่อย แล้วทำไมแนวทางของหนังสือถึงได้แตกต่างออกไป
ใช่เลยครับ พอเราเคลียร์ความคิดเรื่องหนี้กันแล้ว ก็มาถึงหัวใจสำคัญของแผนปฏิบัติการในหนังสือ นั่นก็คือ baby steps หรือก้าวเล็กๆ ที่เขาบอกว่าต้องทำตามลำดับขั้นอย่างเคร่งครัดเลยนะ เขาเน้นมากว่า ต้องทำทีละขั้นให้สำเร็จ อย่าข้ามขั้นเด็ดขาด เหมือนกินช้างทีละคำอะไรทำนองนั้น
ใช่ค่ะ มาเริ่มกันที่ก้าวที่ หนึ่ง เก็บเงินฉุกเฉินก้อนแรกให้เร็วที่สุด เป้าหมายคือประมาณเอ่อสามหมื่นถึง สามหมื่นห้าพัน บาท หรือถ้าเห็นภาพง่ายๆ ก็อาจจะประมาณค่าใช้จ่ายที่จำเป็นจริง ๆ ของเราสัก สองถึงสี่ สัปดาห์ คือพอให้เราตั้งหลักได้ เวลามีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเล็ก ๆ น้อยๆ เกิดขึ้นนะคะ
เอ๊ะ แต่ทำไมต้องเก็บเงินก่อนเลยครับ ทั้งๆที่หนี้ก็ท่วมหัวอยู่ ผมว่าหลายคนน่าจะสงสัยตรงนี้นะ
คำถามดีมากเลยค่ะ เพราะนี่คือจุดที่แตกต่างจากคำแนะนำการเงินทั่วไปเลย เหตุผลก็คือเงินก้อนเล็ก ๆ ก้อนนี้เนี่ย มันทำหน้าที่เหมือนกันชนนะคะ
กันชน
ใช่ค่ะ มันช่วยป้องกันไม่ให้เรื่องฉุกเฉินเล็ก ๆ น้อย ๆ เช่นรถเสียหรือต้องหาหมอนิดหน่อย มาทำให้แผนปลดหนี้ทั้งหมดของเรามันพังลง และที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ มันช่วยให้เราต้องไม่หันกลับไปพึ่งบัตรเครดิต หรือไปกู้เงินเพิ่มอีก เวลาเกิดเรื่องกระทันหันขึ้นมา
อ๋อ เข้าใจละ
หนังสือเขาเรียกแบบติดตลกนะคะว่า เป็นยากันเมอร์ฟี่ คือกันเรื่องซวยเล็ก ๆ น้อยๆที่ชอบมาตอนเราการเงินเปราะบางนั่นแหละค่ะ มันเหมือนสร้างความรู้สึกมั่นคงทางใจขึ้นมานิดนึงก่อนที่เราจะไปลุยศึกใหญ่กับการปลดหนี้ค่ะ
นึกภาพออกเลยครับ มีเรื่องของคุณลิลลี่ แม่เลี้ยงเดี่ยวในหนังสือที่เขาเล่าว่าสู้ชีวิตมาตลอด พอเธอทำตามแผนนี้แล้วเก็บเงินก้อนแรกในชีวิตได้สำเร็จ ถึงแม้ว่าจะเป็นเงินไม่มากนะ เธอบอกว่านั่นเป็นครั้งแรกเลย ที่เธอรู้สึกมีความหวังจริง ๆ รู้สึกว่าชีวิตมันเปลี่ยนได้จริง ๆ แค่เงินก้อนเล็ก ๆ แต่พลังใจนี้มหาศาลเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะกำลังใจสำคัญมาก พอเรามีกันชนแล้วใช่ไหมคะ ก้าวที่ สอง ก็คือ ลุยปลดหนี้ด้วยวิธี Debt Snowball หรือก้อนหิมะปลดหนี้ ขั้นตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงที่ต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจ แล้วก็ต้องเสียสละมากที่สุดในแผนทั้งหมดเลยค่ะ
Debt Snowball นะครับ
ใช่ค่ะ วิธีการก็คือให้เรา list หนี้ทั้งหมดที่เรามีออกมาเลย ยกเว้นหนี้บ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิต สินเชื่อส่วนบุคคลหนี้รถยนต์อะไรก็ตาม และให้เรียงลำดับจากยอดหนี้คงค้างที่น้อยที่สุดไปหามากที่สุดนะคะ ย้ำว่ายอดน้อยสุดไม่ใช่ดอกเบี้ยสูงสุด
อ่าฮะ น้อยสุดไปมากสุด
จากนั้นให้เราจ่ายขั้นต่ำสำหรับหนี้ทุกๆ ตัว ยกเว้นตัวที่ยอดน้อยที่สุดที่เรา list ไว้เป็นอันดับแรก ให้เราทุ่มเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราหามาเพิ่มได้ หรือที่เราประหยัดค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ลงได้ โปะเข้าไปที่หนี้ก้อนเล็กสุดนี้ก่อนเลยค่ะ
เดี๋ยวครับ โปะก้อนเล็กสุดก่อน ไม่ใช่โปะก้อนที่ดอกเบี้ยสูงสุดหรอกครับ อันนี้มันแบบขัดกับหลักการเงินที่เราเคยได้ยินมาเลยนะ ปกติเขาให้จ่ายดอกแพงสุดก่อนไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ค่ะ นี่คือจุดที่ขัดใจนักการเงินสายคำนวณหลาย ๆ คน แต่เป็นหัวใจสำคัญของแนวคิดเดฟแรมซี่เลยค่ะ เขาเชื่อว่าการปลดหนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของพฤติกรรมมากกว่าคณิตศาสตร์นะคะ
พฤติกรรม
ค่ะ การที่เราสามารถกำจัดหนี้ก้อนเล็ก ๆ ให้มันหายวับไปได้อย่างรวดเร็วเนี่ย มันสร้างสิ่งที่เรียกว่าชัยชนะเล็ก ๆ quick wins ขึ้นมา ซึ่งมันสำคัญต่อกำลังใจของเราอย่างยิ่งยวดเลยค่ะ การที่เราได้ขีดฆ่าหนี้ทิ้งไปทีละรายการรายการเนี่ย มันสร้างแรงฮึดมหาศาลให้เราสู้ต่อไปได้
โอ้เข้าใจละ คือเน้นสร้างโมเมนตัมสร้างกำลังใจก่อน
ถูกต้องค่ะ พอก้อนแรกหมดใช่ไหมคะ เราก็เอาเงินทั้งหมดที่เราเคยจ่ายให้ก้อนแรกนั่นแหละ ทั้งขั้นต่ำบวกกับเงินที่เราโปะเพิ่มเข้าไป ไปรวมกับเงินที่เราหาเพิ่มได้ในเดือนนั้นๆ แล้วก็ทุ่มทั้งหมดไปที่หนี้ก้อนเล็กสุดลำดับถัดไป เงินที่เราใช้โปะในแต่ละเดือนมันก็จะก้อนใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เหมือนลูกหิมะที่กลิ้งลงมาจากภูเขา มันเลยชื่อว่า Debt Snowball ไงคะ พลังในการทำร้ายล้างหนี้มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ฟังดูมีพลังดีนะครับ แต่ก็น่าจะเหนื่อยน่าดู
เหนื่อยแน่นอนค่ะ ช่วงนี้แหละค่ะที่ต้องใช้ gazelle intensity ที่เราพูดถึงกันตอนต้น คือต้องจริงจังแบบสุดๆเลย ต้องขายของที่ไม่จำเป็น ลดรายจ่ายที่ไม่สำคัญทุกอย่าง หาทางเพิ่มรายได้พิเศษ ทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้เพื่อเร่งให้หนี้มันหมดเร็วที่สุด
อืม
หนังสือถึงขนาดแนะนำเลยนะคะว่า ในช่วงนี้อาจจะต้องหยุดการลงทุนเพื่อเกษียณชั่วคราวไปก่อนเลย เช่น อาจจะหยุดส่งเงินเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพ Provident Fund หรือ ไอ เอ็ม เอฟ ไปก่อน เพื่อเอาเงินทั้งหมดเนี่ยมาทุ่มกับการปลดหนี้ให้มันจบเร็วที่สุด
หยุดลงทุนเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เขาเน้นว่าให้ทุ่มพลังทั้งหมดไปที่การกำจัดหนี้ก่อน แต่ก็มีข้อสังเกตนะคะว่าถ้าหนี้มันเยอะมากๆจริง ๆ และคาดว่าจะต้องใช้เวลานานหลายปีมากๆ ในการปลดหนี้ อาจจะต้องพิจารณาเรื่องนี้เป็นกรณีไป อาจจะต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเพิ่มเติมค่ะ
โห ฟังดูเข้มข้นมาก แต่ผมว่ามันก็น่าสนใจนะ เพราะในหนังสือก็มีตัวอย่างความสำเร็จที่น่าทึ่งเยอะเลยนะครับ อย่างครอบครัว Stallworthy ที่จ่ายหนี้ไปเกือบ สอง ล้านบาทได้ใน หก เดือน หรือครอบครัว Reap ที่จ่ายหนี้ไปราวๆ ห้าแสนกว่าบาทใน สิบ เดือน หรือครอบครัว Hopkins ที่แบบเริ่มชีวิตคู่พร้อมหนี้เกือบ หก ล้านบาท ตั้งแต่อายุยังไม่ถึง ยี่สิบห้า เลยนะ ก็ยังทำได้สำเร็จ แสดงว่ามันเป็นไปได้จริงถ้าเรามุ่งมั่นพอ
ใช่ค่ะ มันเป็นไปได้จริง ๆ ค่ะ พอเราผ่านช่วงที่หนักที่สุดของก้าวที่ สอง มาได้แล้วนะคะ ก้าวที่ สาม ก็คือการกลับมาเติมเงินกองทุนฉุกเฉินให้เต็มค่ะ
อ๋อ กลับมาที่เงินฉุกเฉินอีกครั้ง
ใช่ค่ะ หลังจากที่เราพิชิตหนี้สินอื่น ๆ ที่ไม่ใช่บ้านได้หมดเกลี้ยงแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะสร้างความมั่นคงที่แท้จริง ด้วยการกลับมาเติมเงินในกองทุนฉุกเฉินก้อนเดิมนั่นแหละค่ะ ให้มันครอบคลุมค่าใช้จ่ายที่จำเป็นของครอบครัวเราเป็นเวลา สาม ถึง หก เดือน ย้ำนะคะว่า ค่าใช้จ่ายไม่ใช่รายได้ ซึ่งแต่ละครอบครัวก็ต้องคำนวณตามสถานการณ์ของตัวเอง อาจจะเป็นหลักแสนหรือหลายแสนบาทก็แล้วแต่ขนาดครอบครัวและไลฟ์สไตล์เลยค่ะ
การมีเงินก้อนนี้เต็มๆนี่มันน่าจะสร้างความรู้สึกแตกต่างจริง ๆ นะครับ มันเหมือนมีตะข่ายนิรภัยทางการเงินจริง ๆทำให้เราสงบใจได้มากขึ้นเยอะเลย วิกฤตใหญ่ ๆ ที่อาจจะเข้ามาเช่นตกงานกระทันหัน หรือเจ็บป่วยหนัก มันอาจจะกลายเป็นแค่เรื่องน่ารำคาญแทนที่จะเป็นหายนะทางการเงินไปเลยก็ได้
ถูกต้องเลยค่ะ เหมือนที่คุณรีเบคก้าในหนังสือเล่าว่า กองทุนฉุกเฉินก้อนนี้แหละ ที่ช่วยให้ครอบครัวเธอรอดจากช่วงเวลาลำบากมากๆมาได้ โดยที่ไม่ต้องไปสร้างหนี้เพิ่มเลยแม้แต่บาทเดียว
สุดยอดเลยครับ
พอเราผ่าน สาม ก้าวแรกนี้ได้ ซึ่งถือว่าเป็นการแก้ปัญหาหนี้สิน แล้วก็สร้างกรอบป้องกันพื้นฐานทางการเงินได้แล้วเนี่ย ชีวิตการเงินจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ มันคือจุดเริ่มต้นของการมีอิสรภาพทางการเงินขั้นต้นจริง ๆ
แล้วหลังจากนั้นล่ะครับ ชีวิตหลังปลดหนี้ยกเว้นบ้านแล้ว แล้วก็มีเงินสำรองเต็มแล้ว มันเป็นยังไงต่อ เหมือนจบภาคแรกของหนังสือเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เหมือนเราจบช่วงของการตั้งรับและแก้ปัญหาหนี้สินแล้ว ทีนี้ก็เข้าสู่ช่วงของการสร้างอนาคตอย่างจริงจัง ซึ่งก็คือ Baby Step ที่ สี่ถึงเจ็ด ค่ะ
มีอะไรบ้างครับ สี่ถึงเจ็ด
คร่าวๆนะคะก้าวที่ สี่ ก็คือการกลับมาลงทุนเพื่อการเกษียณอย่างจริงจัง โดยเขาแนะนำให้ลงทุน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของรายได้ไปเลย ก้าวที่ ห้า คือการเก็บเงินเพื่อการศึกษาบุตร ถ้ามีแผนจะมีบุตรหรือมีแล้ว ก้าวที่ หก คือการตั้งเป้าหมายใหญ่เลยค่ะ คือผ่อนบ้านให้หมดเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อที่เราจะเป็นไทจากหนี้สินทุกอย่างจริง ๆ
หูผ่อนบ้านหมดนี่คือสุดยอดเลยนะ
ใช่ค่ะ และก้าวที่ เจ็ด ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดก็คือการสร้างความมั่งคั่งอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีความสามารถที่จะให้และช่วยเหลือผู้อื่นได้อย่างเต็มที่ค่ะ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและเผื่อแผ่ได้
นึกถึงตอนที่ผู้เขียนเล่าถึงวันที่เขาและภรรยา จ่ายหนี้บ้านหมดเลยครับ เขาบอกว่าความรู้สึกตอนเดินเท้าเปล่าบนพื้นหญ้าหน้าบ้านตัวเองเนี่ย มันต่างไปจากเดิมเลยนะ มีคนอ่านส่งตัวอย่างหญ้าจากบ้านที่เพิ่งผ่อนหมด มาให้ทางไปรษณีย์ด้วย พร้อมจดหมายบอกว่ามันรู้สึกต่างจริง ๆ ครับ ผมว่ามันเป็นภาพที่ทรงพลังมากเลย แสดงถึงอิสรภาพที่แท้จริง
แน่นอนค่ะ การที่เราเป็นอิสระจากหนี้สินทั้งหมด อาจจะยกเว้นบ้านในระยะแรก ๆ ของ เก้าสิบ นะคะ แล้วก็มีกองทุนฉุกเฉินเต็ม มันคือจุดที่ทำให้เราสามารถเริ่มใช้ชีวิตที่ไม่เหมือนใครได้จริง ๆ ตามสโลแกนของหนังสือที่ว่า live like no one else so later you can live like no one else.
ใช้ชีวิตให้ไม่เหมือนใครในวันนี้ เพื่อคุณจะได้ใช้ชีวิตอย่างที่ไม่เหมือนใครในวันหน้า
ใช่ค่ะ มันคือการยอมเหนื่อย ยอมมีวินัย ยอมแตกต่างจากคนส่วนใหญ่ในระยะสั้น เพื่อแลกกับอิสรภาพและความสุขที่ยั่งยืนในระยะยาวค่ะ
การคุยกันเรื่อง The Total Money Makeover วันนี้ เหมือนได้เปิดมุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับการจัดการหนี้เลยนะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขจริง ๆ แต่มันคือเรื่องของความคิด พฤติกรรม แล้วก็ความหวังด้วย หัวใจสำคัญคือมันเป็นไปได้นะ ที่เราจะเป็นอิสระจากหนี้ได้ด้วยแผนที่มันชัดเจน แล้วก็ความมุ่งมั่นตั้งใจจริง ๆ
เรื่องราวความสำเร็จมากมายในหนังสือ เป็นเหมือนเสียงยืนยันเลยค่ะ ว่าคนธรรมดาธรรมดาอย่างเราๆนี่แหละ สามารถพลิกชีวิตการเงินได้อย่างน่าทึ่งจริง ๆ นะคะ แล้วก็จะได้พบกับความสงบสุขทางใจแบบที่ไม่เคยเจอมาก่อนเลย เมื่อไม่มีภาระหนี้สินคอยกดทับอยู่
ก็หวังว่าการเจาะลึกของเราวันนี้จะเป็นเหมือนเพื่อนร่วมทางที่ช่วยจุดประกายความหวัง แล้วก็ให้กำลังใจกับใครก็ตามที่กำลังเดินอยู่บนเส้นทางนี้ หรืออาจจะกำลังตัดสินใจจะเริ่มต้นนะครับ
และคำถามสุดท้ายที่เราอยากจะทิ้งไว้ให้ลองคิดต่อกันดูนะคะ ถ้าวันนี้เรากล้าพอที่จะเริ่มใช้ชีวิตให้ไม่เหมือนใคร ด้วยการยอมเสียสละ ยอมมีวินัยเพื่อเป้าหมายในการปลดหนี้ ลองวาดภาพอนาคตดูสิคะว่า วันที่เราสามารถใช้ชีวิตอย่างที่ไม่เหมือนใครได้จริง ๆ มีอิสรภาพทางการเงินเต็มที่ จะลงทุน จะใช้จ่ายเพื่อความสุขหรือว่าจะแบ่งปันช่วยเหลือคนอื่นได้อย่างใจต้องการ ภาพนั้นมันจะน่าตื่นเต้นและคุ้มค่ากับความพยายามในวันนี้มากขนาดไหนคะ